ในอดีตกาล ณ เมืองตักกศิลา มีบุรุษหนุ่มผู้หนึ่งเรียนจบสรรพศาสตร์ จนฉลาดพอที่จะเห็นว่า ศาสตร์ที่ร่ำเรียนมายังหาแก่นสารของชีวิตไม่ได้ จึงละเพศฆราวาสไปบวชเป็นบรรพชิต คิดหาความสุขสงบอันเลิศล้ำ ทำอภิญญาห้า สมาบัติแปดให้เกิดขึ้นได้ ต่อมาหมู่มิตรสหายและบริวารชน ตามมาบวชกันมากมาย นับได้ราวห้าร้อยคน อยู่มาไม่นาน ดาบสผู้อาจารย์เกิดป่วยหนัก ใกล้มรณภาพเต็มที พวกศิษย์ก็อยากรู้เต็มทีว่าอาจารย์ปฏิบัติธรรมถึงขั้นไหนแล้ว ศิษย์ทั้งหลายพากันเข้ามาถามคุณวิเศษของอาจารย์ว่า ข้าแต่ท่านอาจารย์ ท่านได้คุณวิเศษชนิดไหนหรือครับ ไม่มีแม้แต่น้อย อาจารย์ตอบจบก็สิ้นลมทันที บรรดาศิษย์ได้ฟังดังนั้นก็ผิดหวังเป็นที่สุดพากันคิดว่า โอ้ อาจารย์เราไม่มีคุณวิเศษอะไรเลยหรือนี่ เหล่าศิษย์จึงไม่ทำความเคารพสักการะอาจารย์อีกต่อไป ยามนั้นเอง ศิษย์พี่ใหญ่ไปทำธุระเพิ่งกลับมา ทราบเรื่องทั้งหมด เห็นศิษย์ไม่เคารพครูอาจารย์จึงกล่าวว่า พวกเจ้านี่ไม่รู้อะไรในคำสอนของอาจารย์เลยอาจารย์พวกเราหมายความว่าท่านได้อากินจัญญายตนะสมาบัติ แต่แม้ศิษย์พี่ใหญ่จะพูดอธิบายอย่างไรก็ไม่มีใครเชื่อ ขณะนั้นเองฤาษีอาจารย์ที่ละโลกแล้ว ไปเป็นอาภัสราพรหมได้สอดส่องดูศิษย์ของตนก็ทราบความประพฤติของศิษย์เหล่านั้นเกิดสลดใจในความโง่เขลาของศิษย์ที่อุตส่าห์อบรมสั่งสอนมายาวนาน พลางคิดว่า เจ้าอันธพาลพวกนี้โง่แล้วยังไม่เชื่อคำพูดของศิษย์ผู้ใหญ่อีก เราจะช่วยให้สางโง่เอง พริบตานั้น พรหมได้ลงมาปรากฏบนอากาศแล้วกล่าวว่า ถึงมีผู้ประชุมกันตั้งพัน แต่พวกเหล่านั้นกลับไร้ปัญญา เหมือนพวกดาบสโง่เหล่านี้นี่เอง แม้จะร้องไห้คร่ำครวญไปสักร้อยปีก็ตาม คนมีปัญญารู้แจ้งความในคนเดียว ยังดีเสียกว่าพวกคนพาลป่านนี้ตั้งพันคน กล่าวจบแล้วก็กลับไปสู่พรหมโลกดังเดิม พวกดาบสเหล่านั้นสลดใจในความถือทิฐิของตน ตั้งใจทำความเพียร คลายทิฐิมานะ หายอวดดื้อถือดีจนได้บรรลุฌานสมาบัติ ครั้นสิ้นชีวิตแล้วก็ไปเกิดในพรหมโลกทั้งหมด ประชุมชาดก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประชุมชาดกว่า อันเตวสิกผู้ใหญ่ในครั้งนั้นได้มาเป็นพระสารีบุตรส่วนมหาพรหมมาเป็นเราตถาคตแล จะมุ่งหาปัญญาอย่าดูหมิ่น ทิฏฐิเหม็นมานะเน่าเอาทิ้งเหว สิ้นเคารพพบแต่หนทางเลว ชีวิตเหลวเพราะลบหลู่ครูอาจารย์ จากชาดกเรื่องนี้หากบรรดาศิษย์มีความเคารพครูมากพอ ก็จะเอาคำครูมาตองให้เข้าใจได้ แต่ถ้าหัวดื้อมีทิฏฐิมานะแล้ว ถึงให้ใครอธิบายให้ตายก็ไม่ยอมเชื่อ หากตองแล้วไม่เข้าใจ ยังไม่นับว่าเป็นคนพาล แต่เมื่อได้รับคำอธิบาย แล้วยังหัวดื้อไม่ยอมตองตามนั้น เป็นพาลแท้ จะเห็นว่าคนไร้ความเคารพล้วนมีทิฏฐิมานะและความเบาปัญญาเป็นของคู่กัน นิสัยไม่ดูหมิ่นครู เคารพครู ตั้งใจฟังคำครู ตองตามคำครู ไม่ดื้อรั้น ยึดมั่นในทิฏฐิมานะ และรับฟังคำอธิบาย ทั้งหมดนี้จึงนับเป็นนิสัยในวิถีนักสร้างบารมี ที่นับเนื่องเข้าในปัญญาบารมีค่ะ